สวัสดีจ้าแม่น้องกันมาเดินห้างนะคะ น้องกันพามาดูตุ๊กตา ตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยนะ อ๋อสวยนะ
โอ้โหแพง
399
ไปซื้อข้างบนตัวละ149ได้ตัวใหญ่ด้วย
นี่ตัวนี้น่ารักนะ
ข้างบนอ่ะ
คนไหน
ข้างบนนี้
มีด้วยเหรอ
มี
โรงอาหารนะ
อืม
รถจักรยาน
แม่ซื้อให้
เดินไปเดินมาเริ่มปวดหัวแล้ว วันนี้มาเดินกับ น้องนัทนะคะน้องกันไม่ได้มา นี่นั้นมาดูนี่ จะออกกำลังกายไหม เนี่ยที่ออกกำลังกายเนี่ย แขน เนี่ย เอา ดีนะ
ขี้เกียจออก
เอา จะซื้อให้ไม่เอาอีก
แม่ซื้อแบบนั้นให้หนูแม่ซื้อของเล่นให้หนูเล่นดีกว่าอยากเล่น
โอ้โห อายุ18เนี่ยน่าจะเล่นของเล่น
เออมันเล่นได้มันไม่จำกัดอายุหรอกของเล่น
บ้าไปแล้วเนี่ยเอาไอ้นี่ ไปต่อยมวยกันดีกว่ามั้ง
ซื้อว่ามาจริงๆมวยไทย
อ่ะ ก็ไปเล่นต่อยมวยกันนะ
ปวดหลังเนี่ย
เนี่ยนั่งนานไป
นานอยู่นั่งเรียน แม่ หนูอยากได้
เรียกทำไมว่าจะกินอะไร อยากกินอะไร
หนูอยากดู
เรียกก็นั่นแหละ ไปเอาปลาหมึกย่างเราดีกว่า
ตรงนั้นช่วยเดินทางกว้างๆด้วย
เอาไหมที่นอนเนาะ
ฮะ
เอาปะ
เออ เปลี่ยนทำไม
ไปปูไง ให้กันนอนเล่นตรงพื้นนอนเล่นเกมอ่ะ
เดี๋ยวหนูซื้อเองถ้าพูดให้นอนหนูอยากได้สีดำ
โอ้โหคิดได้ไงสุภาพปูสีดำ
เออหนูอยากได้ห้องสีดำ
บ้าไปแล้ว
สาระเลยอันนี้มันสวย
บ้าไปแล้ว
ด้วย
สีดำก็ยุงกัดหัวสิครับ น้องกันจะพาพี่นัทมาซื้อ โทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ว่า ยังเดินดูอยู่ อันนี้อะไรอ่ะ
ไปดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่น ไปเอาปลาหมึกย่างดีกว่า แม่เวียนหัวแล้วนะ แม่จะเป็นลมแล้ว อุ๊ย เงียบๆไม่มีคนเลยเนี่ยโลตัส นัดเอาเป๊ปซี่หน่อย กินไหมล่ะ หมดยังที่บ้านอ่ะ น้องกันจะเดินไปเอาปลาหมึก เอาปลาหมึกย่าง น้องกันสั่งปลาหมึกย่าง1 กิโล 2 โล ผลไม้ น้ำส้ม เนี่ยมะม่วงกับปลาหวาน
มะม่วงเบาอร่อย
กินไหม เนี่ย เอาปะล่ะมันมีพริกเกลือกับไอเนี่ย
มะม่วงเบาอ่ะ มะม่วงเบาอ่ะแม่
ไม่ต้องไปหั่นให้มันลำบากนี่ไง
มะม่วงเบาอ่ะ
ไปถึงบ้านกินได้เลย
มะม่วงเบาอ่ะ
ไม่อร่อย
ชอบเปรี้ยว
มันขม
เปรี้ยว
เชื่อดิ
หนูเคยกินไงถึงบอกว่าหนูชอบไม่เคยกินหนูบอกหนูชอบ
และนี่ก็เปรี้ยวเหมือนกันเนี่ย
หนูสีมโดนมันอ่ะ
ฮะ
สีมโดนมัน
มันไม่มันในนี้มะม่วงเรือเลย เอามาละ29 บาทอ่ะ
ก็ไปสิ
ม่วงมัน ไปดูขนมอีก
ทำอะไร
เอออันนี้
อะไร
อร่อยเนี่ย
ตัวอะไร
เป็นแฮม
เอาเฉย พอแล้วมั้ง ก็ทำงาน
เอานี่มาเก็บดีกว่า ตัวนี้ กล้วยหอม มันไส้อะไรนะอ่านแม่
แล้วอันนี้มัน
ใช่
กล้วยหอยกล้วยหอมเก็บไปไม่กินหรอก
กันชอบไหม ไป มา
ปลาหมึกอ่ะ
นู่น
ยังเลยเพราะว่าบอกให้ไอ้ออฟ โทรหาบอกให้หน่อยก็มันไม่เห็นบอกไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ เออ เออเพราะไม่เห็น มีไลน์ไม่เลยแท็กมาให้พี่หน่อยเพราะจำหน้าเขาไม่ได้อะ
เอากันนั่นนะ
ซื้อไปไหนอะค่ะ
ข้าวให้พ่อมา
อยากกินทอดมันอ่ะ แต่พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว มันเยอะแล้ว ไปเอาปลาหมึก
ของน้องกันซื้อเยอะแยะเลย กุ้งก็สดสด โทรศัพท์ตกลงไปทำไงวะเนี่ย เอาเนื้อหมูไหม เอาหมูไหม
เอาอะไรนะ
เอานี่ไหม
เอาแบบอะไรอ่ะ
เอา ไม่กินเหรอ
ไหนได้หมดอ่ะ
เอาไปย่างเป็นไออะไรเขาเรียกอะไร
ได้หมดอ่ะชาบูอะนะ
ชาบู
กินได้หมดอ่ะอยากกินอยู่พอดี
ก็เอา น้องนัดไปซื้อโทรศัพท์นะคะ iPhone นะ นี่คือ iPhone 13 นะคะ สีนี้สวยไหมคะ นี่ iPhone 13แม่น้องกันนั่งรอนะคะ รอก็ทำมือถือใหม่ ซื้อ iPhone 13 นะคะ ของแม่น้องกันก็คิดตังค์เรียบร้อย นั่งรอมือถืออย่างเดียวค่ะ ปวดหัวมากเลย หมดเงินเยอะ นะคะ รอนะคะรอแป๊บนึง